ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
เรื่องการขี่ม้าบิณฑบาตในวัดห้วยปลากั้งนั้นก็ได้ม้ามาตัวหนึ่งที่มีญาติโยม บริจาคมาให้ แล้วก็ได้เอาม้านี้ ออกบิณฑบาตซึ่งม้านี้ก็ฝึกฝน ในการที่จะให้เด็กๆที่อยู่ในวัดได้ทดลองขี่ให้ความเมตตาต่อสัตว์ แล้วก็พระเณรก็จะใช้ในการบิณฑบาตในตอนเช้า ก็ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ประชาชนได้ ให้ความสนใจกับการทำบุญใส่บาตรมากขึ้น ส่วนเรื่องการทำบุญใน ยุคช่วงนี้คือยุคโควิดก็ส่วนมากก็จะทำบุญออนไลน์โอนเข้าผ่านบัญชีวัดห้วยปลากั้ง แล้วก็ สำหรับคนที่ ไม่ได้มาก็จะส่งเงินออนไลน์เข้ามา แต่สำหรับคนที่มาก็มีจำนวนน้อยมาก ก็วันหนึ่งไม่เกิน 30 คน 20 คน ทางวัดก็มีมาตรการด้วยการจัดระยะห่างทางสังคม ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ สวมแมสสวมหน้ากากตลอดเวลาที่อยู่ในวัด ก็อย่างที่ทุกคนได้รับรู้รับทราบแล้วว่า วัดห้วยปลากั้งก็จะให้การสาธารณสงเคราะห์ให้กับคนยากจนคนยากไร้ภิกษุสามเณรหรือวัดต่างๆ ช่วยกันชุมชนต่างๆ อย่างนี้เป็นต้น
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน